ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ นี่ก็กลับมาเจอกับผมอย่างเช่นเคยเลยนะกับรายการบอลทบคบได้นะครับผมก็จะเป็นรายการวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับผมทบไม้ในแต่ละวันนะว่ามีทีมไหนที่น่าลงทุนน่าสนใจกันบ้างนะก็ต้องบอกว่ามีกินมีใช้กันไปนะคนไหนที่กดไลค์กดแชร์นะครับผมหรือว่าทักเข้ามาในไลน์นะก็จะได้เป็น ทรรศนะคู่ที่สามหรือว่าคู่อื่นๆไปนะจะครบสามไม้นะครับผมเมื่อวานนี้ก็ทวนผลกันหน่อยนะ สำหรับผลประกอบการเมื่อวานนะครับผมสำหรับคู่ที่เป็นไฮไลท์ก็คือซิดนิกยาโลสลาฟนะครับก็กดไป สามศูนย์ พูนสวัสดิ์เรียกได้ว่ามีกินมีใช้กันไปนะ ก็มีทักเข้ามานะ วี ไอ พี ก็ขอพูดถึงสักหน่อยนะครับผมก็คือพี่เฟิร์สนั่นเองนะครับผมพี่เฟิร์สรถตู้ซิ่งนะไม่แน่ใจว่าออกรถตู้กี่คันแล้วหรือเปล่านะ ทักทุกวันแล้วก็ได้ทุกวันเลยนะครับไงก็ยินดีด้วยนะมีอะไรก็ทักเข้ามาพูดคุยกับผมได้นะครับเป็นกันเองเนาะมาดูที่วันนี้กันหน่อยนะวันนี้เนี่ยจะมีคู่ไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ผมก็จะเป็นฟุตบอลไทยลีกนะทำการแข่งขันกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาของบ้านเรานะครับผมคู่แรกนี้ก็อาจจะเร็วสักนิดนึงเป็นการพบกันระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะเจอกับโปลิสเทโร เอฟ ซี คู่นี้นี่ก็บุรีรัมย์เจ้าบ้านนะ อยู่ในฟอร์มที่แข็งแกร่งนะครับผมนัดที่แล้วเนี่ยเจอกับสุพรรณเนี่ยอาจจะแบบ ยิงไม่ได้นะแล้วก็มีปัญหาเรื่อง วี เอ อาร์ กันไปบ้างนะครับวันนี้นี่ก็ได้เล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งนะเจอกับโปลิสเทโรนัดที่แล้วนี่ก็เสมอกับการท่าเรือมา สามสาม นะนำก่อน สามหนึ่ง ด้วยแต่ว่าไปโดนทีเด็ดของท่าเรือช่วงท้ายเกมนะครับผมคู่นี้เนี่ยผมมองแล้วนี่เป็นบอลเปิดหน้าแรกเหมือนกันนะโปลิสเทโร กองหน้าตัวใหม่ของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โห ซ้ายซ้ายวางก็เอาขวานี่ก็ยังโหดเลยนะผมดูวันนั้นนี่ยิงโหดมาก วันนี้บุกมาเจอกับบุรีรัมย์เนี่ยตัวนี้นี่ก็จะเป็นทีเด็ดให้กับของโปลิเทโรอย่างแน่นอนนะครับผมดูจาก ที่เขาเปิดมาแล้วนะคือบุรีรัมย์เนี่ยต้องชนะสกอร์ห่างสองลูกขึ้นไปนะผมคิดว่าอยู่โปลิเทโรดีกว่านะสำหรับทัศนะผมนะ คือพวกเขาถ้าจะแพ้ผมว่าแพ้ไม่เกินสองลูกนะครับผมบุรีรัมย์เนี่ยไม่น่าจะยิงโปลิสได้เกินสองลูกนะถึงสถิติเนี่ยจะดีกว่าก็ตามนะบุรีรัมย์เนี่ยไม่แพ้ใครมาสิบสองนัดติดล่าสุดแล้วนะแล้วก็ในบ้านเนี่ยไม่แพ้เจ็ดนัดด้วยนะแต่ผมว่า น่าจะโอเคนะวันนี้โปลิเทโรนะครับหมายแรกก็เลยขอมองไปที่โปลิเทโรนะ ส่วนคู่ที่สองนะครับผมไม้ที่สองเนี่ยถ้าหลุดกันมาก็จะเป็นฟุตบอลลีกทูของอังกฤษนะทำการแข่งขันกันในเวลา สามทุ่มของบ้านเรานะครับเป็นการพบกันระหว่างฮาร์ตลีพูลเจอกับบริสตอลโรเวอร์นะครับคู่นี้นี่ก็ฮาร์ตลีพูลอยู่อันดับที่เจ็ดส่วนบริสตอลโรเวอร์เนี่ยอยู่อันดับที่สิบเจ็ดในตารางคะแนนนะฮาร์ตลีพูลนี่ต้องบอกว่าไม่พวกเขานี่ไม่มีเสมอเลยนะแพ้สี่ชนะสองส่วนว่าบริสตอลโรเวอร์นี่ก็ มีเสมอบ้างนะเสมอหนึ่งชนะสามแพ้สองนะครับผมแล้วก็ผลงานการเล่นในบ้านของฮาร์ลีพูลฤดูกาลนี้เนี่ยชนะรวดส่วนทีมเยือนฮาร์ลีส่วนทีมเยือนบริสตอลเนี่ยต้องบอกว่ายังไม่ชนะใครเลยนะในการเล่นเป็นทีมเยือนแล้วก็สิบแปดนัดล่าสุดเนี่ยในการเล่นเป็นทีมเยือนของบริสตอลนะไม่ชนะใครเลยนะครับต้องบอกว่าผลงานเนี่ยส่วนทางกันอย่างสิ้นเชิงนะคู่นี้ก็เลยขอมองไปที่ฮาร์ลีพูลนะครับจะเปิดบ้านเอาชนะบริสตอลโรเวอร์ไปได้นะก็ไม้แรกก็จะเป็นโปลิสเทโลไม้สองก็จะเป็นฮาร์ลีพูลนะครับผมถ้าหลุดไปจากสองไม้นี้เนี่ย ไม้สุดท้ายนะอยากรู้ว่าเป็นคู่ไหนนะครับก็คลิกมาถามผมได้นะตามไลน์แอดที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนะครับผมรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะยังไงคนไหนที่ติดตามกันอยู่แล้วเนี่ยก็ขอขอบคุณมากนะครับส่วนคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูนะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องน้องตุ่นน้อยด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะ สำหรับวันต่อๆไป สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ไปแล้ว สวัสดีครับ